วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาอะไรครับเนี่ย
ภาษาอังกฤษค่ะ
โอ้โหตายแล้วภาษาอังกฤษนะอ่ะเอาครับ
แล้วก็ภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทยได้เลยครับภาษาอังกฤษก่อนเลยครับ
ค่ะภาษาไหนก่อนดีค่ะ
ครับผม
ภาษาไหนก่อนดี
ภาษาอังกฤษครับผม
โอเคค่ะ
ครับผม
เอาตัว เอาสีหรือว่าเอารูปสามเหลี่ยมหรือว่า เอาอาชีพหรือว่าเอา ทางพยาบาลหรือว่าเอา สระอาหรือว่า เอา
คุณครูชัวร์ไหนมั่งครับ คุณครูจะสอนผมเนี่ย
ไม่ชัวร์สักอันสีไหมคะ
สีไหม
คุณครูเก่งสีไหมคะ
หรือว่าจะเอารูปทรงรูปทรงรูปทรงดีกว่า
ไม่เก่ง
เอาอันใหม่คะนักเรียน
สีเหลืองครับรูปทรง
เลือกทรงใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเคค่ะได้เลยเอาเริ่มภาษาอังกฤษหรือภาษา
ภาษาอังกฤษก่อนครับ
โอเคค่ะตัวนี้ตัวอะไรคะ
ไหนครับผมมองไม่เห็น
นี่ ตัวนี้
ตัว C
นี่
ตัว I
นี่
ตัว D
นี่
ตัว C
ตัวนี้
ไหนครับครู
นี่
ตัว C ครับ
ไม่ใช่
เอาตัวอะไรครับครูผมไม่รู้
หนูไม่รู้
อ่ะ
เราไม่ทำบอก
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไร
ตัวอะไรนะตัวอะไรคะตัวแบบตัว C ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่อันนี้ค่ะ
ตัวอะไร
อะไรค่ะ ตัว ถ้าคุณครูไม่บอกถ้าคุณครูถ้านักเรียนไม่รู้ตัวอาค่ะ
อ้าวนู่น
ตัว R อ๋ออ่ะ
แล้วไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนไม้ใหม่ก่อนนะคะพอดีไม้หักค่ะ
ทำไมอ่ะ โอเคครับ
หูหรือเปล่าคะ
ใส่
เก็บเอามาเล่นนะคะ
ตัวนี้ตัวอะไรคะ
ตัว C ครับ
นี่
ตัว L ครับ
นี่
ตัว A ครับ
โอเค
เดี๋ยวครับครูเขาโอเคไหน <laughs> ดูดีๆก่อนคุณครู
ตบมือให้ตัวเองหน่อ
โอเคครับตบมือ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 
ย
โอเคครับ
เก่งมาก
รูปแรกนี่อ่านว่าอะไรครับครู
ขอวงกลมค่ะ
ภาษาอังกฤษครับ
วีค่ะ
อันนั้นสีค่ะ
สีคือสีกรีนนะครับ
คุณครูค่ะ ตัวอะไรคะนักเรียน
ตัว S อุ้ยตัวที่สองผมไม่รู้อะครับครูตัวที่สองเรียกว่าอะไรครับ ไม่ต้องเดินไปหาใครทั้งนั้นนะครู
คิวค่ะ
คิวคิวเหรอแล้วเดินไปไหนมาเนี่ย
คิวอ๋อไป ห้องน้ำค่ะ
โอเคโอ้ครับ
นักเรียนเดี๋ยวคุณครูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ได้
นะ
ตัวยูค่ะ
U
ตัว
ไหนไหนไหนครับครู
ยู
ไหนไหน โอเคแล้วแล้วอะไรต่อครับ
เอ เอ
ครับ
เอ
เอ
คุณครู
เอ
เอาใหม่คุณครูต้องมา
ครับ
เอ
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 L
เอ
L
เอ
A
เอ
L
เอ
A
เอ
ผมอ่านผิดตรงไหนเนี่ยครู
เอ
มันน่าจะถูกได้แล้วมั้ง A
แค่เก่งมาก
หรือว่าผมลิ้นผมไม่ออกมาเหมือนครูไหนต้องยังไงไหนต้องขอดูอีกที
เอ
โอเค A
คุณนักเรียนนะคุณครูไปห้องน้ำ
อุ้ยเดี๋ยวเสื้อคุณครูนี่คุณครูเรียนโรงเรียนอะไรมาเนี่ยครับ นี่คงทีมธงทีมชาติไอ้ธงประเทศอะไรครับ
เราไปแบบคุณครูเราคุณครูไปห้องน้ำก่อนนะ
ไปห้องน้ำอีกแล้วทำไมไปบ่อยยังไม่ให้ไปได้
อา
R
ยี่
E
อุเทเก่งมาก
อ่านว่าอะไรครับ
สามเหลี่ยม
เฮ้ยสี่เหลี่ยมไหมคะคุณครู
สี่เหลี่ยม
square
แม่
เดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อยครับ
ในหันลิ้นมาสอนเพื่อนนะ square
หาเลนส์มานี่หน่อย สอนเอ็กเซนให้หน่อย
โอ้โหหัวกระเจิง
โอเคเอาหมดเวลาครับคุณครูผมขอไปกลับบ้านแล้วนะผมเหนื่อยแล้วผมเบื่อแล้วเบื่อ
ได้ค่ะ หยุดก่อนเขา
ครับ
เราผู้ปกครองมารับก่อนเด็กชายอาม
ครับผม
ผู้ปกครองมาแล้วกลับบ้านได้แล้ว
ผมกลับเอง
นี่ผู้ปกครองมารับแล้ว
ผมกลับเองนะ
โอเค
บ๊ายบาย
โอเคครับสวัสดีครับคุณครู
บายสวัสดีค่ะ